สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาตะลุยด่านใน Roblox กันนะครับ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ด่านนี้ครับจะเป็นด่านกระโดดของ Alice in Wonderland ดูรอบข้างสิทุกคน มีเห็ดด้วย มีใครมาอีกไหมเนี่ย โอ้สงสัยจะมาคนเดียว โดดไปโดดไปฮึบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ลองลงไปข้างล่าง ดูสิมีอะไรด้วยอ้ายไม่นะ ไม่ เราล่วงลงไปข้างล่างแล้ว เฮ้ย นี่มัน ย้อนเวลากลับไปหรือเปล่า เรากำลังย้อนเวลากลับไป เรากำลังเข้าสู่ ที่ไหนกันเนี่ยทุกคน โห มีคนต้อนรับเราด้วย นี่มัน กระต่าย โอ้ ดูรอบข้างเรา อ้าว อ๋อทุกคนก็คือเราห้ามโดนสีแดงนะครับ เรากระโดดไป รอดแล้วโอ้โหรอดที่สองก็รอดแล้วอันที่สามก็รอดแล้วครับอ้าว ไม่นะ เอาใหม่เอาใหม่โดดไป กระโดดไปครับ easy กระโดดไป กระโดดไป โอ้เราผ่านแล้วเราต้องรอให้กระโดดไป กระโดดไปถึงจุด checkpoint แล้วครับ อะไรเนี่ยมันคือมด เอ้าแล้ว อ๋อ มาโหดจัง อย่าใจเย็นๆเจ้ามด มีเพื่อนด้วยนะครับตอนนี้เรามีผู้ ร่วมเดินทางกับเราควันพิษเหรอ ไม่ <laughs> มีควันพิษด้วย มันต้องรอไป ไปเลยเพื่อน ไป ไป ไปไป โอ้ไม่รอกัน เปิดก่อนได้เปรียบ ไป เพื่อนตายแล้วแหละ จะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะถึงประตูบ้านแล้วครับโอ้โหเดินเข้าไปในประตูบ้านแล้ว แค่นิดเดียวเท่านั้น เราเจอกับกระต่ายตัวเดิมอีกแล้วที่มาต้อนรับเรา อันนี้ต้องทำยังไงเนี่ย เอ้า คือเราห้ามเดินสิ่งของใช่ไหม เราก็นึกว่าให้เดินอยู่บนสิ่งของ เอ้า แค่เชือกนิดเดียวก็ตายแล้ว ทำไมโหดจัง โอ้โห มีรองเท้ายักษ์ด้วย มีร่มด้วย แต่ว่า เฮ้ย เราเจอคน เราดูลาดราวคนอื่นล่วงลงไปแล้ว โหกระจอกแท้ดูเราเป็นตัวอย่าง ชึบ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 นี่ โซฟาลอยได้เหรอ กระจอกมากครับ รีโมท นี่เซียนเขาเล่นกันอย่างนี้ ไอ้น้อง นี่ เรามาถึงจุดนี้แล้ว แค่กระโดดแต่ไม่โดนสีเขียวก็พอ เอ้า ไม่เป็นไร เอามาอีกรอบ ฮึบฮึบฮึบมาถึงประตูอีกแล้ว ไอห้องต่อไปนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นห้องอะไร เสียงเพลงมาแล้ว โอ้โห มือยักษ์ มันคือ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นเย็นนะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอ้โหผ่านมาได้แล้ว เราแค่ไม่ อย่าเพิ่งใจเย็น เฮ้ยโอ้โห เล่นอย่างนี้กันเลย ลูกชิ้นยักษ์ โอ้โห ง่ายง่าย ง่ายๆครับทุกคน อันตรายจริง เราก็หลบเข้านี่เส นี่ โอ้ เครื่องดูดฝุ่น เจอเครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นก็ ง่ายๆ ไปแล้ว โอ้ย ใจเย็น ทำไมเครื่องดูดฝุ่นที่นี่มันถึงได้โหดได้ขนาดนี้ ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็นเครื่องเอ้ยอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่ง เรามาถึงตรงนี้แล้วทำยังไงต่อ เอ้า เราเข้าไปในรูปคาบได้ด้วย <laughs> เราจะไปห้องต่อไปกันอีก โอ้ นี่มีกระต่ายตัวเดิมมาต้อนรับเรา ไปเลย อันนี้คือห้องนอนนะครับเบดรูมเขาบอก ให้กระโดดไป กระโดดไปเลย เรามา ลูกบาศก์โอ้ยกระเด้งได้ด้วย ลูกบี้ลูกบอล ตกน้ำตาย อย่าได้กลัวอย่าได้กลัวเราไป let's go ไป ลูกบาสเด้ง เด้งล็อบบี้เด้ง เราต้องใจเย็นๆครับ โดดให้สูง อ๋อ นี่คือมีป้ายบอก เราลัดได้ไหมล่ะ ลัดไม่ได้ อย่าไปลัดเลย โดดขึ้นไปเอามีมด มดต่อย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ใครจะไปคิดว่ามดมันกัดเจ็บขนาดนี้ กัดถึงตายได้เลยทีเดียว ง่ายๆขนาดนี้ เพื่อนไปแล้วเข้าห่วงบ้านไป หลบหลบหลบ ปีนโคนแล้วก็กระโดด จุด checkpoint พักเหนื่อยแป๊บนึงไป กระโดดด้วยลูกบอล เอา กิ้งเลยทุกคน ไป แค่ ด่านง่ายๆแค่ด่านง่ายๆแค่ด่านง่ายๆด่านหนึ่งเท่านั้นเอง อ๋อนึกว่าเจอเพื่อน เพื่อนไปไหนหมด สวัสดีโบกมืออย่างเดียวเลยกระต่าย โอ้โหตะปู เราแค่อย่าโดนตะปูพวกนี้ โอ้ด่านนี้ง่ายครับด่านนี้ง่าย ชีส ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆโอ้ด่านนี้ง่าย เราแค่อย่าโดนชีสเท่านั้นเอง ชีสพิษเหรอเนี่ยทำไมมันถึงได้ร้ายแรงอะไรขนาดนี้ ไป ไป เฮ้ยมีหนูด้วย หนูห่วงชีสนะครับ ไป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  เฮ้ยเดี๋ยว มีเลเซอร์ด้วย โอ้โหเลเซอร์นี่ง่ายนะครับ บอกเลยรอบเดียวผ่าน โอ้โห ผมจะลงยังไงเนี่ย นี่ easy มาก ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาขวาแล้วกันครับ อ๋อ แล้วก็แค่หาทางออก โอ้โห เขาวงกต ไม่ใช่ทางออก เราได้ยินเสียงอะไรแล้ว อีกทีเดียวอีกทีเดียวนี่คือทางออกใช่ไหมโอ้โหถูกต้องครับ รุนแรงมากใครเอาอะไรมาทำอะไรตรงนี้ ใครเอาใบเลื่อยมา นึกว่าเสียงบิดมอไซค์ เอ้ย รุนแรงมาก ใจเย็น โอ้โหง่ายเปิดประตู บานต่อไปได้แล้ว โหโหเรามาถึงป่าอีกครั้งครับออกจากบ้านมาได้แล้ว กระต่ายตัวนี้ก็โบกมือไม่หยุดเลย ขยันทำงานจริง ไปเลย ไปเลย ไอ้กบหน้าโง่ไปเลย ไปเลย ไปเลยเอ้ย ทำไมมันยื่นลิ้นออกมาได้ เอ้ยเฉียดนิดเดียวทำงี้ได้ยังไงไม่ได้นะอย่าเพิ่งดื้อนะอย่าเพิ่งกินฉัน อย่าเพิ่งกินฉันนะกบนะ โอ้โหลิ้นยาวอะไรขนาดนี้ น่าเอาไปทำต้มยำจริง โอ้ยไปไป ฮันแน่ทำไม่ได้หรอ ฉันรู้ทันแก เอ้ยไปเร็ว ฮันแน่ <laughs> เอ้ย เกือบแล้วไป เอ้ยเรามาถึงแล้วเย้ เฮ้ยมีตัวอะไรน่ารักด้วยปลาหมึก ฮึบ ฮึบ ชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งจมน้ำ เฮ้ย เออ ไป ไป ตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงชมวิวกันไปก่อน ชมวิวกันไปก่อนครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะโอ้มีเสื้อด้วย โอ้โหผ่านแล้ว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  ต่อไปด่านใบไม้ โดดใบไม้ ใบไม้ครับ เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยเนี่ยโอ้ยไม่นะอย่าทำร้ายฉันอย่าทำร้าย อย่าทำร้าย ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไป โอ้ด่านนี้น่ากลัวจังเลย มีแมงมุมด้วย ไป ไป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 โอ้โห มึงทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริงๆแค่มึงประกอบฉากอะครับ ไป ไปเลยโอ้โหบอกแล้วง่ายๆด่านนี้ โอ้โหเอื้อเอ้า ไป ฮันแน่มีบันไดหลอกด้วยไป โอ้ทะลุมิติอีกแล้ว มันจะไปโผล่ที่ไหนกัน มาบอกกบอีกแล้ว โอ้ทีนี้ลิ้นม่วงแล้วด้วย โอ้โหอย่าเพิ่งโผล่ลิ้นมาใจเย็นๆใจเย็นๆกบทุกตัวใจเย็นๆ easy มากไป ไป ผ่านแล้วง่ายมาก เอ้า ไปกันต่อครับโอ้ดอกไม้ ไปกันต่อกับดอกไม้กับด่านที่มีชื่อว่าดอกไม้ ไป ขึ้นลงขึ้นลงยังกะลิบ เอาไป ไป ไปเลยไปยาวๆเลยไป อะไรอันนี้คือหลอดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เป็นท่อนไม้ ผีเสื้ออย่าเพิ่งทำอะไรผมนะ เรามาอย่างเป็นมิตร ไปเลย สวัสดีเจ้ากระต่าย เพื่อนผมไปไหนหมด ผมต้องตามหาเพื่อน ไปกระโดดไป จะเอ๋ ไม่มีอะไร ดีนะไอ้แมงมุมนี้ไม่พ่นใยใส่เรา ไปเลยไปเลย ขึ้นยังหิน ผ่านไปอีกแล้วครับด่านหนึ่ง โหมีสายรุ้งด้วยสวยมาก วิ่ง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  วิ่ง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีก ถึงแล้วโอ้โห สายรุ้งนี่อันตรายสวยงามแต่อันตรายมาก เราก็แค่กระโดดข้ามไอ้สิ่งที่เรียกว่า หินพิษ โอ้โหทำไมมันง่ายอะไรขนาดนี้มีอัศวินละ อัศวินสองฝั่ง มันบอกว่าไงเนี่ยโอ้ ฮัลโหลกันเหรอ แค่หมักฮอตง่ายๆ เราหมักฮอตเหรอ โดดไป เข้าสู่ประตู ปราสาทหรือเปล่า เมื่อกี้นี้มีอัศวินสองตัว นั่นผมเดาถูกด้วยโอ้โหด่าน มีคุกด้วยน่ากลัวมาก เราก็แค่ปีนขึ้นไป โอ้แหกคุกเหรอ ไป ไปเลย เรามีปีกแต่เราบินไม่ได้ เข้าไปในคุกเรียบร้อย เราจะมาแหกคุกกันครับณตอนนี้ โอ้โห มีเสียงเชียงช้างเชียงช้างเลย ถ้าพลาดไปนี่คอขาดได้เลย ไป โอ้ย เสียว เชียง โอ้ยไม่ได้กินผมหรอกวันนี้ ไปเลย ไป เฉียวหน้า ไปเลย ไป กระโดดขึ้นมาแล้ว easy โอ้โหหันกลับไปดูอย่าหันกลับไปดูเลยดีกว่าน่ากลัวมาก โอ้โหกับดัก กับดักตะปูงั้นเหรอ เฮ้ยไม่อีกโอ้โห ไป เอื้อ เมื่อกี้โดนอะไรไป ไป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  รีบวิ่งนี่แหละจังหวะโอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวไป อุ้ย อย่าเพิ่งเปิดประตู โอ้โหกงจักร ด่านนี้ไม่ยากอะไรครับด่านนี้ไม่ยากอะไร มันไม่ยากครับจะตกลงมาให้ดู ก็ตกลงไปก็ลาวา กลับหลังไปก็ไม่ได้อะไร มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไปครับทุกคน โอ้ยเสียวเลย ผมไม่ทันผมไม่ทัน กระโดดลง แค่เดียวเท่านั้นแค่เดียวลุ้นลุ้นอุ้ย ต่อไปกระโดดหิน ขยันโบกมือจริงๆเลยตัวนี้ก็ เจ้ากระต่าย โอ้ยเฮ้ยมันมีอะไรด้วย มันมีเสียงลาวาน่ากลัวตกใจผมตกใจ นะ ไป เอ้ยเฮ้ยมันมีกระโดดกระเดกด้วย ไม่นะไม่นะไม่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 เฮ้ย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  อีกนิดเดียวอ่ะทำไมอ่ะไปอีกรอบนึง ไปไป อีกนิดเดียวเท่านั้น ตรงนี้แหละเราจะไม่พลาด ไปเลยโอ้โหขอบคุณมากเจ้ากระต่าย เลเซอร์อีกแล้วเหรอ ลายตามาก เอ้ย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  อย่ามาทำหลอกตาเรานะ ไอ้ครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้ยกลับบ้านเราดีกว่า เราต้องออกจากดินแดนนี้ให้ได้ ไม่นะ นาฬิกางั้นเหรอ ไป เราต้องไป ไปครับ เฮ้ยเสียงอะไรน่ากลัว ทำไมเสียงนาฬิกามันเหมือนกับเสียงแบบใบมีดจังเลย กฎของเวลาคือมาย้อนกลับไป เราต้องกระโดด ลุ้นกันว่าผมจะกระโดดได้ไหมฮึบเอ้ย easy ครับ easy ผมเกลียดด่านที่กระโดดแล้วข้างล่างมันสูงมากเลย เอ้ย เอ้ยไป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 กระโดดเลย ไปอีกนิดเดียวเท่านั้นถึงนี่ ไปทะลุมิติไปครับ โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอครับ ยังมีด่านต่อไปอีก โอ้ด่านนี้ดูเหมือนจะง่าย โอ้โหข้างล่างนี่แบบ สูงมากเลยน่ากลัวมาก เรามีปีกแต่เราบินไม่ได้เราต้อง กระโดดเอา โดนสาปนะครับมันคือโดนคำสาป จากเจ้ากระต่ายเมื่อกี้หรือเปล่า ไปไปไปโอ้ยสีขาว เอ้ยกระโดด ไอ้บันไดอย่างนี้มันต้องร่วงไปหรือเปล่าเราต้องลองครับ อ๋อไม่ร่วง ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราใช่ไหม ฮะกระโดดขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โดดไป โดดไปโดดไปโดดไปโอ้โห easy มากด่านนี้ เอ้า คือสีมันกลมกลืนนะครับ มันหลอกเราอะ ผมนึกว่า ไม่ค้างแป๊บนึง นี่อันนี้มันหลอกเราเมื่อกี้ โดดไปโดดไปโดดไอ้กระต่ายนี่มันมีแฝดนะแฝดหรือเปล่ามัน ต่อไปกระโดดบนไพ่นะครับ โอ้โห ง่ายมากเลยด่านนี้ ไอ้ด่านง่ายๆเนี่ยผมจะพลาด ไม่ เอาอะไรมาพลาด ร่วงลงมาแล้ว ต่อไปคือเราไปไหนต่อ ขึ้นมาบน โอ้โหตกใจหมดเลยเมื่อกี้เฮ้ยมดใจเย็นมดนะ ผมแค่เดินผ่านมาอย่าเพิ่งทำร้ายกันอย่าเพิ่งทำร้ายกันเซ่ เอ้ยอย่าเพิ่งทำร้ายอย่าเพิ่งทำร้ายกัน ให้ผมเดินสะดวกเธอให้ผมเดินสะดวกเธอ ไป ได้ โอ้โหเป็นเสียงโน้ตเลยครับ ติ้ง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  ไป ต่อไปขึ้นเห็ดใช่ไหม โอ้ยกระต่ายโบกมือให้เราอีกแล้ว กระต่ายโบกมือให้เราให้กำลังใจสู้ๆนะแก บินเข้าไปแล้ว โอ้โห ไป มันจะไม่มีอะไรยากครับ ขึ้นเห็ดไป ฮึบโอ้ย เห็ดฟ้า เห็ดแดง โอ้ย อุ้ยเฮ้ย ไป ไปก็ ไป เอ้ย เอ้ย let's go นี่ไง ต่อด้วยเห็ด ด่านนี้ต้องใจเย็นนิดนึง เอ้าไม่ ไป โอ้ยเกือบไปครับเกือบไปครับเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เราอย่าประมาท อีกแค่นิดเดียว โอ้ยมันสูงในขนาดนี้ บินไปแล้วครับ ไปด่านต่อไปกัน โอ้ จบแล้วเราก็มาถึงสถานที่ปิกนิกกันเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยว่าไงเพื่อนฝูง ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับด่าน สำหรับใครที่อยากเล่นครับก็คือชื่อด่านข้างหลังผมเลย นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า